กระแสจิตนี่อีกพูดอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าดวงตาทิพย์ หรือกระแสจิตหรือดวงตาทิพย์กระแสจิตนี่ละพิจารณา คือพิจารณาดูกายนี่เห็นไหม ชัดไหมชัดแล้ว พอเห็นชัดพับนี่มันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้นน่ะเรียกว่าอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือญาณ เรียกว่านิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณนั้นได้แก่ความเบื่อหน่าย พอมองเห็นพับนี่ใจสลดเลย ถ้าหากว่ามองไม่เห็นหรือว่าเพียงนึกเอานี่ใจไม่สลดอันนั้นยังไม่ใช่ญาณ แต่ถ้าหากว่าพิจารณาลงไปเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปแล้วเกิดความสลดใจขึ้นมานี่เขาเรียกว่าญาณเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าวิปัสสนาญาณวิปัสสนาเฉยๆไม่ได้ ไปมองมองดูเฉยๆไม่ได้ต้องมีญาณ ญาณนั้นหมายความว่าเกิดความรู้นิพพิทาญาณขึ้น ทีนี้เมื่อเราได้พิจารณาเห็นได้อย่างนั้นแล้วเราจะทำยังไงต่อไปถึงจะเป็นการเพียงพอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสไว้ในอริยสัจว่า ดูก่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกควรกำหนดรู้ การที่กำหนดรู้นั่นน่ะเหมือนกันกับคนที่ดูอ่านหนังสืออย่างเนี้ย ถ้าหากว่าไม่ได้เรียนมาก่อนเนี่ยกำหนดรู้ไม่ได้ไม่ได้ศึกษามาก่อนนี่รู้ไม่ได้ ถึงกำหนดเท่าไหร่ตัวกตัวขอ A B C D ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรียนมาก่อนแล้วกำหนดรู้ตรงไหนกำหนดรู้ได้ เหมือนกันกับที่เราพิจารณาเห็นร่างกายนี้ด้วยญาณแล้ว เมื่อเห็นชัดลงไปแล้วทีนี้เราก็ต้อง ทำไปให้มากภาเวตบันติเมภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายมักควรเจริญให้มาก ทีนี้ภาวิโตพหุลีกโตเจริญให้มากกระทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิทอย่างนี้เรียกว่าเราดำเนินวิปัสสนา